สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อคืนนี้แข่งขันกันเป็นนัดที่สองนะคะ ผลของคืนวันอังคารที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะลาซิโอไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะ โดยบาเยิร์นมิวนิกได้ประตูจากเคนนาทีที่ สามสิบแปด และ หกสิบหก รวมทั้งมูลเลอร์นาทีที่ สี่สิบห้าบวกสอง นะคะ รวมผล สอง นัดบาเยิร์นมิวนิกเข้ารอบต่อไปด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ อีกคู่เรอัลโซเซดาดแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงไป หนึ่ง ประตูต่อสอง โซเซดาดได้ประตูจากเมริโนนาทีที่ แปดสิบเก้า ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงได้ สอง ประตูนะคะจากเอ็มบัปเป้นาทีที่ สิบห้า และ สามสิบหก ค่ะทำให้รวมผล สอง นัดค่ะ ปารีสแซงต์แชร์แมงเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ขณะที่คืนนี้นะคะ คืนวันพุธที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงสนามในช่วง สามนาฬิกาสองคู่ค่ะ เรอัลมาดริดพบกับไลป์ซิกนะคะ ซึ่งนัดแรกมาดริดชนะมาได้ก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับโคเปเฮเกน ในนัดแรกแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เปรียบนะคะ โดยชนะมา สาม ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันรวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ